ตามหาของอร่อยในบ้านโป่งที่มีงบแค่ 100 บาทนิดๆ ก็สามารถมาอร่อยกันได้ทั้ง 3 ร้านนี้เลย ไม่รอช้าขอเปิดด้วยร้านข้าวมันไก่ที่คนเยอะคิวยาวเปิดมานานหลายสิบปี กับร้านข้าวมันไก่ไหหลำเจ๊จรูนข้าวมันไก่เนื้อหนึบหนังเด้งในราคาจานนี้พิเศษ 50 บาทซึ่งแบบธรรมดาเนี่ยราคาแค่ 40 บาทเท่านั้นเองข้าวมันหอมร่วนเรียงเม็ดให้กันมาแน่นๆจานไก่สับมาชิ้นหนาหนังบางกรอบเครื่องในสามารถสั่งได้มีทั้งกึ๋นและตับและที่พิเศษของร้านนี้เลยคือน้ำจิ้มทั้งสองสูตรเป็นน้ำจิ้มขิงที่มีความอมหวานอมเปรี้ยวนิดๆราดไปบนหนังไก่ชุ่มๆนี่คือใช่เลยและอีกสูตรหนึ่งจะเป็นน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวจะมีความเค็มนำไก่หนึบๆเด้งสู้ฟันกินคู่น้ำจิ้มรสเด็ดบอกได้คำเดียวว่านี่คือของจริงแห่งบ้านโป่งซุปไก่หอมๆมีให้ได้ซดกันคล่องคอไม่คิดเงินเพิ่มร้านข้าวมันไก่ไหหลำเจ๊จรูนเนี่ยเปิดทุกวันตั้งแต่8โมงเช้าถึงบ่าย3โมงเย็นที่สำคัญคุณป้าที่ร้านเนี่ยใจดีมากๆด้วยและถ้ามาบ้านโป่งอีกหนึ่งของดีนั่นก็คือก๋วยเตี๋ยวที่แค่เข้ามาก็เห็นความสะอาดสะอ้านนี่คือน่ากินมากๆและนี่คืออีกหนึ่งร้านก๋วยเตี๋ยวสูตรโบราณที่เปิดมายาวนานหลายสิบปีกับร้านนิวลิมซุนฮั่วที่เราสั่งมาจะเป็นบะหมี่ต้มยำในราคาชามนี้ 40 บาทบะหมี่ร้านนี้ทำให้นึกถึงรสชาติของวัยเด็กเลยรสชาติน้ำซุปของเขานี่คือหอมถั่วมากๆเครื่องที่ให้มามีหมูแดงหั่นมาชิ้นพอดีคำหมูแผ่นเนี่ยทำสดๆใหม่ๆกันชามต่อชามตัวซุปที่เคลือบเส้นมีความหวานมีความเผ็ดซูดได้สนุกมากๆใครชอบเผ็ดปรุงพริกเพิ่มเข้าไปได้เลยมาแถวบ้านโป่งแวะมาชิมกันได้กับนิวลิมซุนฮั่วอีกชื่อหนึ่งเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวหมูบ้านนอกสูตรโบราณปิดท้ายความสดชื่นและชุ่มฉ่ำกันด้วยร้านกนกไทยไอศครีมไอศครีมโฮมเมดรสชาติแปลกใหม่หลายแบบต้มยำกุ้งปลาทูซาเตียและแกงเขียวหวานและรสอื่นๆมีให้เราเลือกอีกเพียบเลยโดยราคาไอติมของเขาเนี่ยเริ่มที่ลูกละ 15 บาทเท่านั้น3ลูกที่เราสั่งมามีแกงเขียวหวานต้มยำกุ้งและไก่ย่างบางตาลบอกได้เลยว่าไก่ย่างบางตาลนี่คือไก่ย่างจริงๆเลยกินไก่ย่างยังไงรสชาติเป็นแบบนั้นเลยแต่แค่เย็นกว่าแกงเขียวหวานเข้มข้นโยนลงในกระทะนี่คือเครื่องแกงดีๆแบบโปะขนมปังมีข้าวเหนียว2ลูกนี้ 30 บาทต้องยอมรับเลยว่าไอศครีมของเขาเนี่ยทำได้ถึงเครื่องทุกรสชาติใครที่มีโอกาสมาบ้านโป่งและลองจำกัดงบในราคา 100 บาทสามารถรวบตึงทั้ง 3 ร้านนี้กินได้เลยรับรองได้เลยว่าอร่อยแบบไม่เกินงบแน่นอนแล้วเจอกันเมนูหน้าครับไปแล้วบาย